พอภูเขามาผมก็ใช้ระบบการลักน้ำมาตกใส่กังหันหมุนนะครับแต่ในเวลาเดียวมันก็ทำให้ไอ้ระบบไฟฟ้าพอมันสว่างมันทำให้เราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับแต่ทีนี้ปุ๊บแต่ข้างล่างสวนนะครับ ตีนเขามันก็น้ำไหลผ่านอยู่แล้วนะครับผมก็ยกน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งแนวระดับหนึ่งนะครับเราก็ใช้กังหันอีกตัวหนึ่งมาเป็นเป็นระบบการทำงานอีกด้านหนึ่งนะครับก็ ครับผมครับผม
ว่าเรามีน้ำมีคลองอยู่
เสียดายว่าพี่น้องเรามาอยู่ที่จะนะนี่จริงๆเราไม่ได้ไปเล่
ครับผม
เราโอกาสที่ก็เอาภาพ
แต่แต่พี่ที่ไปจะนะก็น้ำเยอะนะครับแต่น้ำทั้งบนลงมาครับ <laughs> เยอะ ครับ อยู่ที่ผมนะที่ที่ที่บ้านนะครับเป็นยังไงครับ สองตอนนะครับไอ อันนี้คือบ้านตรงนั้นนะครับแต่นี่มาปุ๊บอันนี้คลองมานี่แต่นี่คือบ้าน ไอปีภูเขาไปทางโน้นอีกทีนะนี่น้ำมีตลอดเวลาตรงนี้นะครับ น้ำข้างบนนี่ก็มีตลอดเวลาเหมือนกันนะครับแต่ผมเอาน้ำตรงนี้มาข้ามเข้ามานะครับ ข้ามมานี่เป็นระบบการล้างน้ำซึ่งน้ำนี่มีต้นทุนอยู่นะครับ ต้นทุนอยู่ของผมนี่ผมใช้ระบบตรงที่ว่า น้ำมาจากนี่มาจากห้วย สองห้วยเนี่ยนะครับมารวมกันก็จริงนะครับแต่ว่าวิธีการขุดของผมนี่ ขุดสร้างเหมือนเหมือนกำแพงในน้ำนะครับกำแพงในใต้น้ำเนี่ยครับ แล้วก็ ปิดฝาด้วยวิธีนั่นก็คือเอาดิดอิฐดินซีเมนต์เนี่ยบ้านเราว่าดิดอิฐซีเมนต์หมายว่า เอาอิฐทั้งดินทั้งหินนั่นนะมาผสมเราปูนเข้าไปผสมเนี่ยครับแล้วก็เคี่ยวให้มันเหนียวเหมือนขี้วัวนั่นนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บก็รอให้มันแห้งนะครับมันก็กลับกลายเป็นแผ่นปูนแผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยครับแผ่นเนี่ย เอามาปิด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 มันนะครับแต่ในเวลาเดียวกันเราก็มี กระบอกน้ำข้างในก็เป็นหัวกะโหลกน้ำเนี่ยครับ เป็นหัวกะโหลกน้ำก็ต่อวิ่งเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะมาปุ๊บนะ อิฐหินดินทรายเรา สร้างกรอบให้มันซะ สุดท้ายมันก็คือเป็นกรองน้ำดีๆนี่นะเป็นกรองน้ำดีๆนี่ทีนี้น้ำป่ามามานะปุ๊บนะ เราก็ทำน้ำป่าก็มามาปุ๊บก็มากำจบอย่างนี้นะน้ำป่ามาจบอย่างนี้ครับ สรุปแล้วด้านในนะเป็นหัวกะโหลกน้ำที่กรองเรียบร้อยแล้วนะครับ พอกรองมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะวิ่งเข้ามาตรงนี้ปุ๊บผมก็ใช้ระบบแอร์ปั๊มก็คือมีช่องระบายอากาศไว้หน่อยหนึ่งเหตุผลนะครับถ้าเป็นระบบน้ำที่วิ่งพื้นจริงๆนะครับยกตัวอย่างว่า อ่าอันนี้เป็นหัวกะโหลกที่จากปั๊มมาเนี่ยสมมตินะครับ น้ำจะขึ้นลงยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าว่าถ้าไม่มีตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้แหละ มันจะหยุดอากาศไว้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เป็นจะเป็นศูนย์อากาศหมดแต่ถ้าไม่มีตัวนี้ปุ๊บ อากาศจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับสุดท้ายน้ำวิ่งประมาณ สามสี่ นิ้วออกนี่ไม่กี่นิ้วนะครับไม่เยอะนะครับแต่ตัวนี้ปุ๊บพอเรามาติดไอ้ใบปั๊มหรือหัวปั๊มเล็กๆหรือระบบท่ออากาศปิดแค่นั้นนะ พออยู่ตรงนี้ปุ๊บอากาศตรงนี้เป็นสูญญากาศทั้งหมดนะ พอเป็นสูญญากาศทั้งหมดนี้เราสามารถจะส่งน้ำไปไกลตามที่เราต้องการได้ตรงนั้นนะครับ
เป็นตัวดักอากาศไว้
นะครับ ตัวดักอากาศนะครับตรงนั้นครับ
เขาเรียกแอร์แวะ
แอร์แวะตรงนั้นนะครับ แต่ตรงนี้เมื่อน้ำมีเยอะแล้วปุ๊บสุดท้ายผมเอามาตัวอีกพอเปิดน้ำน้ำกระท่อหลุดข้อแตกตรงนั้นนะครับผมผมนี่ทำกังหันตัวใหญ่ไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งกังหันขดโคกนี่นะครับตัวใหญ่นะครับ พอน้ำที่มาตกเสร็จกังหันตัวนี้นะ กังหันนี่ก็หมุนไปอย่างเดียวอะนะ หมุนไปแต่ตัวที่นี่ผมติด generator เป็นไดนาโมเล็กนะฮะ เป็นระบบ ดี ซี โวลต์ก็คือใช้เดี๋ยวนี้เป็น ของจักรยานไฟฟ้า ดี ซี โวลต์นะครับตัวนั้นเหตุผลเพราะว่าถ้าเป็น เอ ซี โวลต์เมื่อไหร่นี่ปุ๊บนะมันจะเหนียงดืดสุดท้ายมันไม่หมุนนะครับ แต่ทีนี้ตัวนี้ติดปุ๊บปรากฏว่ามันสูงตั้งเจ็ดเมตรนะครับนี่ความสูงผมเจ็ดเมตรนะครับ ถามว่ามันก็ตัวใหญ่เบ้อเร่อนะตัวสูงมากเลยนะทีนี้ปุ๊บแรงบิดมันก็สูงเรื่องมาแรงบิดสูงปุ๊บนะฮะพลังงานมันได้แล้วตลอดนะครับปล่อยน้ำเต็มที่นะครับปรากฏว่าเราได้น้ำแล้วก็ตกเป็นระบบซึมอย่างอื่นไปนะครับคือน้ำล้นทั้งหมดนะ ตัวนี้ เราได้มา อยู่แล้วนะครับได้ไฟมาแต่ผมสร้างฝายขึ้นมาอีกลูกหนึ่งนะครับสร้างฝายข้างล่างเนี่ยนะ พอสร้างฝายข้างล่างนี้ขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าน้ำมาไหลเต็มที่เลยผมสร้างกังหันตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ กังหันตัวนี้นะครับ ดูภาพตัดนะครับดูภาพตัดนะ อันนี้เป็น พื้นตลิ่งนะครับอันนี้แนวน้ำที่น้ำมีดูตลอดเวลานะครับประมาณนี้ครับ ยกขึ้นมา สูงประมาณเพียงหัวไหล่นะครับปรากฏว่า ต่อท่อเล็กๆนี่ครับออกมา แล้วผมดึงเป็นระบบ เป็นตะบันน้ำไป เป็นตะบันน้ำนะครับน้ำจากข้างล่างนี่ครับสามารถ ไหลขึ้นและสูงไปนู่นครับประมาณกี่เท่านั่นนะ นี่จากหัวไหล่นะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เมตรเนี่ยขึ้นนะครับ
มันมันมีตัวกระแทกขึ้นน้ำขึ้น
นะครับ อ่าครับมีกระแทกครับคือเรื่องของเรื่องวิธีการมันก็คือน้ำวิ่งมา เอาขยายดูนะครับ อันนี้กระบอกปิดเฉยๆนะครับกระบอกปิด อันนี้ก่อนจะมานี่ก็มีท่อต่อเล็กนึงออกมาเนี่ยไอ้นี่มาปุ๊บก็ดีเป็นอะไรครับเป็นเช็ควาล์วกันกลับนะครับอันนี้ก็เป็นท่อที่จะส่งไปนะครับ อันนี้ก็ท่อธรรมดาอันนี้ก็เป็นท่อ สามทางที่มีเช็ควาล์วอีกตัวหนึ่ง นะเดี๋ยวผมขยายความอีกทีอีกรอบนะครับนี่คือตัวปิดซะ อันนี้ก็ท่อส่งนะครับ น้ำที่ส่งเข้าไปนี่นะครับ สูงกว่านี่ประมาณหัวไหล่ครับสรุปแล้วประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรก็ได้ เมตรครึ่งประมาณนั้นครับ น้ำวิ่งเข้ามานี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งมานะครับ น้ำวิ่งมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกอัดเข้ามาทั้งหมดนี่นะ เจ็ดสิบเหลือนี่ประมาณน้ำอยู่ในนี้คืออากาศประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับจะถูกระเบิดออกมาและทิ้งออกไปนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันไม่รู้จะไปไหนนะครับเพราะอากาศมันร้อนแล้วมันเกิดการขยายตัวมันก็วิ่งกลับมา ไอ้ตัวนี้วิ่งกลับมาเนี่ย สูงเกินกว่าสิบเท่าของค่าแรงโน้มถ่วงของโลกของเราไม่เกินสิบเท่าเนี่ยครับ มันก็ทำให้ตรงนี้สูงเมตรครึ่งก็ไม่เกินนั่นไม่เกินสิบห้าเมตรประมาณนั้นครับ
แล้วแล้วน้ำน้ำมี
ครับ
จำนวนประมาณเท่าไหร่ที่มันกระแทกเข้าไปเนี่ย
เอ่อสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันเท่ากับนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วน้ำน้ำเท่ากับแป้ง
เอ่อ วิ่งมานิ้วครึ่งหรือนิ้วครึ่งนะครับวิ่งขึ้นมานิ้วครึ่งผมตีเป็นทั้งหมด ท่อนิ้วครึ่งวิ่งมาประมาณสิบห้าเมตรอะ ประมาณสักสองสามท่อนเนี่ยนะครับมาปุ๊บสองสามท่อนถามว่าน้ำวิ่งมาสามสิบห้าเมตรปุ๊บมาผ่านประตู ปิดเปิดน้ำนี่ครับประตูปิดเปิดน้ำเพื่อกำหนดค่าประตูที่จะให้น้ำออกมากเท่าไหร่นี่นะครับไอ้ตรงนี้ก็มีประตูเล็กๆไว้สักหน่อยหนึ่งครับ
คล้ายๆตัวดักน้ำ
อ่าตัวดักน้ำไอ้เช็ควาล์วตัวนี้เป็นประตูกันน้ำกันกลับ
กัน
อ่ะกันกลับน้ำ
กันไม่ให้กลับ
อ่าน้ำไปอย่างเดียวมาไม่ได้นะครับอันนั้นประตูกันน้ำมันกลับตัวนั้นครับเช็ควาล์วตัวนั้นตัวนี้น้ำขึ้นไปแล้วน้ำลงมาไม่ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับแล้วก็น้ำไปอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือน้ำออกไปอย่างเดียว นี่นะครับ
มันแล้วมัน
กลับกัน
เวลากระแทกขึ้นไปนี่มันมันมีมันมีส่วนคล้ายๆว่าจากจากใหญ่ไปหาเล็กก็ปะ
อ่าเป็น
ขึ้นบนสุดแล้วก็เล็กลง
เป็นเป็นหน้าตัดเท่ากัน
เท่าเท่า
เป็นหน้าตัดเท่ากันเสมอนะครับ
สอง สองนิ้วก็สองนิ้วหมดเลย
แต่ว่าให้เป็นระบบแอร์แวร์ปั๊มตรงนั้นต้องเก็บอากาศใหญ่กว่าเดิม
ไอ้
อาจจะเป็นสามนิ้วก็ได้
ไอ้ปั๊มนี่ต้องต้องต้องซื้อหรือทำเองฮะ
ครับ อันนี้เรามา
ดัดแปลงเอง
ดัดแปลงเองนะครับเป็น
อ๋อพี
พีวีซี
วี ซี มาทำใช่ไหม
หรือท่อเหล็กก็ได้ครับ
พี วีซี
ครับ
แล้วก็มีเช็ควาล์วนะ
ครับ มีเช็ควาล์วกันกับกำดับมาติดตั้งตรงนั้นซะนะครับ
ไม่มีอะไรครับนะ
แล้วแล้วแล้วได้ได้มีตัวอย่างมาไหม
ไม่มีอะไร อยู่ในหกหกล้อมันนะ
ฮะ
แต่ถ้าถ้ารถหกล้ออยู่นี่นะเราก็ไปลื้อออกมาเราดูได้
มาแล้วแต่ว่า
เอามาโชว์งานนะ
เอามาโชว์ที่จะนะนนวะนะ
เสียดาย
นะครับ
ไม่รู้
เอ อ
ตามแค่นี้แค่
เอกสารผม
จะนะใกล้เอง
ไม่ไม่ไม่ได้มาติดตามมานี่นะครับเป็นปึกๆๆนะครับตรงนั้น
น้ำบนเขาเนี่ยสบายเลย
ครับ ถ้าน้ำเป็นเขาตรงนี้มานี่นะปุ๊บจะจะลากมาให้ดูเลยนะตรงนี้นึงครับ
มัน คือว่าของผมนี่มันไม่ใช่น้ำของเขามันเป็นห้วยมาจาก
ครับผม ครับ อ่าครับผมถ้าน้ำมาตลอดข้างล่างไม่ไม่ไม่ยากครับ ถ้าน้ำมาอย่างงี้ปุ๊บนะ สมมติว่าน้ำมันอยู่ประมาณนู่นนะเรามองดูอู้ประมาณสักหัวไหล่นะครับลากแต่หัวไหล่แล้วลากมาถึงตรงนี้เลยนะปรากฏน้ำต่อตะบันน้ำจากนี่ขึ้นบนท่วมหล่นหลังคาสบายสบายเลยครับตัวนี้ครับ
แล้วแล้วช่วงที่เราตั้งกันหันเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงที่เราตั้งกันหันตรง
ไอ้ตัวนี้กังหันใช่ไหมครับ
ตรงตรงนี้ต ตรงที่ว่าสุดท้ายตรงสุดตรง
นี่นะครับ
อันนั้นอ่ะ
ครับ
คือว่ามันมันมีจังหวะช่วงที่ว่ามันสูงประมาณเท่าไหร่ได้ประมาณประมาณสักเดียวได้
เตี้ยดินเลยลากเงื้อดินเลยลากไปดินเลย
ลากไปในดิน
วางบนดินไปเลยครับ
บนบนพื้นดินเลย
คือเรื่องของเรื่องมันก็คือต้องการเอาน้ำข้างบนแค่นี้
อ๋อจากจากน้ำข้างบน
น้ำข้างบนมาขับขับขับแค่นั้นครับ
กระแทกลงไปข้างล่าง
แต่ถ้าไม่มีน้ำข้างบนนะ น้ำลึกๆลากไปมันมันก็ไปได้นะครับ
แต่ผมเคยเห็นอำเภอฝางนะ
ครับ
ที่อำเภอฝางก็น้ำน้ำจากข้างล่างเนี่ยน้ำกระแทกขึ้นบนเขาเป็นเป็นร้อยร้อยเมตรเลย
ครับผม
มันมันจากจากจากใหญ่ไปหาเล็กเรื่อยๆ
ก็เป็นอย่างตัวเดียวกัน อ่านั้นใช้แรงกดอากาศ
เดียวกันเดียวกันใช่ไหม
เดียวกัน
ใช้แรงกดอากาศตัวเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้ก็มามองตัวนี้นะเหมือนผมว่ามีผมทำกังหันตัวนี้ไว้นะไอ้กังหันตัวนี้นี่เรื่องของเรื่องมันก็คือมันเป็นพื้นที่ ลาดเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะผมติดกังหันตัวนี้ไว้ตรงนี้ แล้วผมต่อก้านอีกก้านหนึ่งขึ้นไปเป็น อ่า เขาเรียกว่ายอยที่อยู่ใต้ท้องรถนั่นเนี่ยกากบาทนั่นนะเอาขึ้นไปข้างบนนู่นเพราะว่าระบบน้ำในบางทีน้ำน้ำก็ท่วมมาประมาณนี้ <laughs> บางทีน้ำบ้าบ้าป่าป่าก็บ้ามาหนึ่งนั้นนะ ผมติดตั้งขึ้นนี้ไปปุ๊บ แล้วก็ติดอุปกรณ์ติดตั้งซะติด generator ไดนาโมอะไรเรียบร้อยนะทดรอบอะไรเรียบร้อยปุ๊บนะไอ้นี่หมุนตลอด ต้องการแค่ทีแรกผมก็ใช้น้ำว่าโอ้โหเยอะๆคงจะได้พลังงานเยอะๆที่ไหนได้ครับต้องการเพียงแต่น้ำฝ่ามือเดียว น้ำเพียงฝ่ามือเดียวแค่นั้นอัดเต็มที่เลยปรากฏว่าครับระบบไฟในทั่วสวนสว่างหมดเลยทีนี้เออที่แท้จริงต้องการแค่นั้นนะครับนะครับ
แล้วแล้วมันมันต้องใช้ไอไอมีเฟืองทดอะไรสิบยี่
อ่ามีนิดนิดหน่อยครับ
อ่าสิบต่อยี่สิบหรือว่าอะไรมันมีตัว
เอ่อตรงนั้นไม่ไม่ต้องห่วงมัน
ตัวทดรอบมี
ตรงนั้นไม่ห่วงไม่ห่วงตรงนั้นไม่ห่วงสักอย่างเลยครับเพียงแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันรอบจัด
ต้องใช้ ใช้ลูกปืนอย่างเดียว
อ่าเป็นเป็น เขาเรียกว่า โมเล่เป็นตุ๊กตาเพื่อต้องป้องกันให้แค่นั้นครับครับ
อ๋อตุ๊กตาแต่แต่ไม่ได้มีตัวอะไรหนึ่งยี่ต่อยี่สิบอะไรไม่ต้อง
มีโมเล่ติดตั้งมีสายพานเพิ่มขึ้น อ่าถ้ามีให้ติดตั้งไปเลยเพราะว่ามันอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงที่ เปิดน้ำแรงไม่แรงแค่นั้นมันจะเปิดต้องการให้รอบจัดจะเปิดน้ำแรงๆก็หมุนบ้าระห่ำแล้วทีนั้นนะครับแล้วคำนวณไม่ต้องไปปวดสมองมันมากมายนะครับ ถ้าน้ำแรงพลังงานเยอะมีปุ๊บมันก็จะได้ตามที่เรากำหนดทันทีเลยนะครับเหมือนตัวนี้นะครับกังหันตัวนี้นะครับ ตัวรอบมันตรงที่ว่าถ้าหากว่าต้องการระบบไฟคงที่ใช่ไหมครับเราก็เปิดอัตราการไหลของน้ำที่ตกลงมาตกลงมาตกลงมานี่นะครับถ้าหมุนคงที่นะครับ ระยะคงที่ระยะเท่ากันทั้งหมดนี่ครับ น้ำเป็นค่อยขดสตาร์ทแค่นั้นครับแล้วก็ตุกข้อเหวี่ยงตรงนี้เล็กๆที่เรามัด อุปกรณ์ให้มันเสมอไว้ตลอดมันมันจะกลับกลายเป็นขดรัน มันจะเหวี่ยงหนีแล้วมันจะได้รอบของมันคงที่นะครับ เสมอมันไม่ตกเลยนะครับวื้อวื้อวื้ออย่างนี้ไม่มีครับตรงนั้น
น้ำน้ำไม่มีความจำเป็นต้องมาก
ครับผม
น้ำน้อยๆก็ได้
ครับผมน้ำหยดครับน้ำน้ำหยดน้ำไหลเพียง
เพียงขอให้น้ำน้ำไหลตลอด
แค่สี่ ครับผมนะฮะอันนี้คือตัวนั้นนะครับครับ
กระยานลงมันหนัก
ครับมันหนักนะครับครับ
แล้วมันหมุนพาให้น้ำหนักถ่วง
ครับ
ใช้น้ำไม่เยอะ
ครับผม
ใช้น้ำไม่เยอะ
เพียงแค่นี้นะครับถามว่าเราก็ไปใช้ ไฟระบบไม่มีค่าบินรายเดือนแล้วทีนี้
ได้ไม่ได้ไปลงเอา
ครับ ครับผม
เสียดายไม่ได้ไป
ครับครับครับ
นี่นี่จะไปโชว์ที่ไหนอีก
ครับ ครับ
จาก
นะครับอุปกรณ์อยู่นู่นนะครับไม่ได้เอามาครับอยู่ที่ควนมีดนะครับอยู่ที่เอ็ม อ่าโรงโรงเรียนควนมีดครับครับอยู่นั่นอยู่ครับ
อ๋อยังตั้งอยู่เนาะ เออยังตั้งอยู่
วันมิตรเหรอ
ครับครับครับ
แล้วแล้วอีกกี่วันกว่าจะเก็บพรุ่งนี้
ครับ อ่าอยู่ตลอดครับ
ตลอดเลยครับ
อ๋ออยู่ตลอด
อยู่ถาวรเลยครับอยู่อยู่ถาวรเลย
อยู่โรงเรียนเลย
ครับผมอยู่ที่โรงเรียนนั่นนะครับ ครับครับครับ
ควรมิตรควรมิตร
สามสิบกว่ากิโล
ครับ
สามสิบกว่ากิโล
เดี๋ยวป้าไปป้าไป
ครับ
ฮะเออเอาไป
ป้าไป
นั่นวิธีการนั่นก็คือเอา <laughs> ครับผม
ไป
คนคนละนิด
แต่ถ้าไปตั้งแต่เช้านะป่านนี้เราคงจะรู้ว่าอ๋อจริงๆเราน้ำข้างล่างขึ้นข้างบนได้ยังไงอีกนะ
ไม่ไอไอไออย่างนี้ผมสนใจมานานแล้ว
นะครับ ครับ ครับ ครับ
แต่ยังไม่มีโอกาส
ดีแล้วครับ ครับ และอีกแนวตรงที่ว่าเนี่ยนะครับพอยกน้ำปุ๊บมันก็ได้เป็นสนามนันทนาการของชุมชนปรากฏว่าเด็กๆกว่าจะไปฝึกว่ายนะพอดีเรื่องของเรื่องบ้านผมมันอยู่ภูเขาใช่ไหมครับปรากฏว่ามันไม่ไม่มันไม่เป็นทะเลนะ
อยู่อยู่ที่ไหนครับบ้าน
พะเยาครับอยู่อยู่อำเภอภูซางอีกทีหนึ่ง
พะเยาดอกคำใต้อะไร
ทีนี้มันก็กลับกลายว่าบ้านดอยไม่มีที่ว่ายน้ำเดี๋ยวเกิดสึนามิมามันว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวนี้นะผมเอาเรือไปเนี่ยเรือคายักไปนะฮะ
ไม่มากับว่า
เอาเรือคายักไป ครับเอาเรือคายักไปเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นกระบวนการในการเป็นฝึกพื้นฐานในให้ชุมชนว่า พายเรือการเอาชีวิตรอดบนเรือได้ไหมอะไรผมมีกิจกรรมพวกนั้นอยู่นะครับทีนี้ปุ๊บชาวบ้านก็กลับกลายทำไปทำมาปุ๊บยกน้ำได้เพลิดเพลินแถมไม่พอนะแล้วก็ชาวบ้านได้อีกทีนึงครับได้เป็นสถานฝึกพายเรือเล่นนะครับแล้วได้กังหันอีกพอได้กังหันสามารถเอาน้ำไปวิทย์หรือว่าทำหลากหลายอีกตรงนั้นนะครับผมติดตรงนี้มาปุ๊บนะเดี๋ยวนี้กำลังไปหาเอาเกียร์มอเตอร์นะครับหรือ
ใช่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 
เกียร์พันห้าร้อยแรงมาติดตั้งเพื่ออะไรครับเพื่อจะเอาคอมแอร์รถยนต์ของรถทัวร์นี่ไปติดตั้งอีกทีกลับกลายไว้ตรงนี้กลับกลายเป็นห้องชีรูมห้องห้องเย็น น้ำไหลผ่านตลอดมันจะอยู่ได้ตรงนี้ตลอดนะครับ
แล้วแล้วแล้วใช้ไฟไอ้มอเตอร์ประมาณกี่
แล้วเก็บได้ไหมครับ ครับ อันหนึ่งหนึ่งกิโลวัตต์ครับ
หนึ่งกิโลวัตต์
หนึ่งกิโลวัตต์ครับ
หนึ่งกิหนึ่งกิโลวัตต์สบายเลย
ครับผม
ใช้ไฟใช้ไฟ
พอใช้เลยนี่
พอโอ้สบายเลยพวกนี้ติดตั้งครับ
อ๋อบ้านหลังหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันจะว่าไปเหมือนเป็นฐานเรียนรู้พลังงานทดแทนทางเลือกตอนนี้นะครับตรงนั้นที่นู่นนะครับ
แล้วพูดถึงว่ามันเวลาฝนตกหนักๆหรือว่าต้องยกได้ไหม เกิดมันน้ำน้ำมันแรงอย่างเงี้ย
ก็
เราเรา
ยก ยกไอ้มอเตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้มีหลังคาเรียบร้อยแล้ว ยกมอเตอร์ขึ้นไปข้างบนโดยพาดไอ้กังหันตัวนี้โยกตัวมันขึ้นนะครับ อ่า ไอ้เป็นตัวนี่ทีแรกมันอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผมโยกตัวมันขึ้นอย่างนี้ ครับระดับตรงนี้ผ่านเลยเลยระบบน้ำที่ผ่านมาหลายปีแล้วที่เช็คดูว่า น้ำถ้าน้ำท่วม กังหันไม่หมุนเพราะแรงบิดมันเสมอกันนะครับ
แล้วแล้วมันไม่ต้านน้ำเหรอไอไอไอตัวไอไอไอตัวกังหันเนี่ย
เอาไม่ต้านครับไม่ต้าน
ไม่ไม่ต้านใช่ไหมคือว่ามันไม่มีอะไรมีแต่โครงสองข้างแล้วก็มีอะไรมีตัวตักไอ้
ครับ มีใบมันนะครับ
มีใบ
มีใบมันเหมือนเหมือนกังหันโดยทั่วไปนะครับแต่ถ้างอนงอนเมื่อไหร่นะถ้าน้ำมากมันจะเสียงดังตบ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 จริงๆต้องเหมือนลูกมะเฟืองไหม น้ำวิ่งมาปุ๊บมันจะนิ่งเสียงเงียบครับเหมือนเสียงเงียบ
คล้ายๆฟันเฟือง
อ่าครับตรงนั้นนะครับตรงนี้นะครับใช้น้ำเล็กน้อยนะครับแต่ได้พลังงานเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ทางนู่นนะครับเขามาถามผมว่าทำไมไม่เอาตะบันน้ำขึ้นข้างบนผมก็ตะนตะบันน้ำขึ้นข้างบนนะครับบ้านอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ ตะบันน้ำนี้ขึ้นเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำมานี่ น้ำไปตกข้างบนนี่นะแล้วใส่แท้งตรงนี้ปุ๊บปล่อยน้ำลงมาข้างล่างอีกเป็นตะบันน้ำเอาน้ำขึ้นข้างบนนี่อีกนะครับเพราะฉะนั้นน้ำข้างล่างนี่ไปเอาน้ำไปตกข้างบนนี่ไปหมุนกังหันตัวเล็กๆอยู่ตรงหน้าสวนนู่นครับครับ
ของผมมันเป็นอย่างนี้คือว่ามันเป็นคลอง
ครับ
คลองไหลตลอดเลยแต่น้ำมันมาจากน้ำตกเหมือนกัน
ทำได้ คำ
ไงเป็นห้วย
คำ
น้ำ
ทำได้เลยครับ
ทำได้เลยใช่ไหม
ครับ ทำได้เยอะด้วย
กั้นกั้นคือว่าเรามีสิทธิ์กั้นน้ำกั้นกั้นเขื่อนขึ้นมาน้ำประมาณสัก สักเม็ดสูงสุด
ไม่เดือดร้อนใครครับ
ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนใคร
ไม่เดือดร้อนใคร
เพราะมันล้นล้น
ครับ <laughs> ไม่เดือดร้อนใคร
ไม่ใช่ผมกลัวว่าแบบว่ามัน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 จะต่ำเกินไปผมกลัวจะ ไม่ตาม ไม่ไม่ไป
พอดีครับคือมันไม่วิบัติเท่าตรงสสหรือใครทำอะไรสักคน <laughs> ไม่เดือดร้อนใครตรงนั้นครับ ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่างจะไป
ครับผม ครับผมครับผมตรงนั้นนะครับผมครับ แต่แต่ที่นู่นกับที่นี่ ภูมิทัศน์ใช้ได้หมดละเย็นครับเย็นเคยเย็นครับ
แถวนู้นมันเป็นน้ำตกทำไมคล้ายๆว่า
ครับผม ครับผม
โอ้
น้ำไหล
ครับผม
โอเคถ้างั้นขอบคุณมากๆเลยครับผมเอ่อที่มาให้โอกาสและให้ความรู้ตรงนี้นะครับ อ่ายังมีอีกไหมอาจารย์นัน เอาอาจารย์นันสักนิดหนึ่งอาจารย์นันสักนิดหนึ่งเผื่อมีอะไรดีๆอ่า อันนี้หัวเรือใหญ่หัวเรือใหญ่มาเองก็ต้องพูดสักหน่อยหนึ่ง ครับ
คือจริงๆแล้วนี่ หมัดทำเป็นหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นอาจารย์หมัดนะฮะไปไปตะเวนฝึกมาเกือบสองเดือน เดี๋ยวมูมินมูมินเดี๋ยวมามาดูอาจารย์หมัดจะทำโคมไฟ เอาแสงแดดที่พระเจ้าให้มาเนี่ยทำเป็นแสงสว่างให้ในทั้งคืนนะครับ เอาแบตเตอรี่มอไซค์ที่คิดว่าใช้ไม่ได้เอาทิ้งๆแล้วเนี่ยเอามาเนรมิตให้เป็นของใหม่ได้ แบตรถยนต์เนรมิตได้นะครับ แล้วเนรมิตแดดให้เป็นไฟคืนได้เปิดทีวีได้ ตอนนี้เมื่อวานขนแผ่นมาให้หมัดประมาณสักสี่สิบ สามสี่สิบแผ่นนะครับ มีเรื่องเล่นเยอะครับ เดี๋ยวพี่น้องคอยคอยดูอาจารย์หมัดเล่นกันแล้วกันนะครับ ผมไม่ต้องพูดแล้วครับ
มันมันมันใช้ใช้พลังแสงอาทิตย์หรือเปล่า
เดี๋ยวบ้านบังนี่จะใช้แสงสว่างทั้งหมดเลยจากแสงแดดครับแค่นั้นเองครับยังไม่อยากคุยมากเดี๋ยวค่อยดูเองกันแล้วกันนะ นะครับ
ไว้ไว้ไว้ลายหน่อย
ฮะ เดี๋ยวไปแล่อาจารย์มัดดูนะครับว่าอาจารย์มัดอาคูมัดเนี่ยจะทำยังไงครับ ผมไม่อยากแรงตอนนี้ครับไปดูของจริงครับพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
ครับก็ต้องขอตบมือให้กับพี่น้องปราชญ์ที่มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับวันนี้เราถือว่าเป็นโอกาสดีและก็โชคดีนะครับผมมีความตื่นเต้นที่สุดวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตบมืออีกครั้งหนึ่งครับ อ่า อันนี้เป็นระกำนะครับมันคล้ายๆกับสละตระกูลเดียวกัน แต่ว่ากลิ่นของมันก็ไม่เหมือนกันอีกกลิ่นรสชาติเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คนละแบบ ความหวานก็หวานพอๆกันนะ พอๆกันนะหวานพอๆกันเลย นั่นแหละ ลูกลูกมันก็ไม่ต่างกัน ลองปิดดูฮะ ปิดดูปิดดู เปรี้ยวนะเปรี้ยวอันนี้แกงปลาอร่อยมาก ครับยังไม่พอง
เอามาชิมไหม
เอามาชิมดูก่อน อ่าดูความแตกต่างมั่งมั่งไหมอ่า แต่ถ้ามันมันสุกพองมันก็หวานดีอะ กลิ่นมันก็ไม่เหมือนนะไม่เหมือน เกือบสี่สิบปีแล้ว อันนี้คุณพ่อก็ทำไว้ให้ดูว่าอันนี้ก็คือแปลงรูปแบบที่มันเป็นเชิงเดี่ยว ที่เป็นเชิงเดี่ยวอยู่ แต่ว่าอีกแปลงหนึ่งก็เป็นพืชผสมผสานที่พิถันแล้ว <laughs> คือกรีดไปอย่างนั้น หลังจากนี้นะ เพราะว่าสี่สิบปีแล้วมันก็ยังอยู่สภาพเดิมอยู่ ถ้าถามว่าตังเหลือเก็บไหมก็มันเหมือนเดิม เหมือนเดิม <laughs> สี่สิบปีแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรแต่ที่ได้อยู่ก็เกษตรธาตุสี่ด้านล่างนั่นแหละก็ ทีแรกก็ทางนี้ก็เตียนโลกเหมือนกันแต่ แต่พออยู่สักระยะหนึ่งเขาก็เปลี่ยน เพราะว่ามันระบบดินระบบอะไรต่างๆมันก็เริ่มที่จะทำลายระบบหมด แล้วก็ชาวบ้านก็ก็เริ่มเปลี่ยนมาเรื่อยๆฮะ ก็เลยเอาไม้ผลเนี่ยที่มันอยู่ได้ในสวนยางก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน ก็ทดลองกันมาหลายปี ปรากฏว่ามันมี ลังสาดมังคุด จำปาดะพวกนี้อยู่ได้
มีลูกให้กินได้
มีลูกให้กินได้ฮะ มันออกลูก ยางก็ไม่เสีย
บ้านผมก็กลัวจะไปไปคุมยางคุมอะไร
อ๋อ <laughs> และตอนนี้ก็ที่ค้นได้อีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี่อยู่ในสวนยางนี่โอ้สุดยอดเลย ไม้ไผ่
แต่ว่ายางไม่ไม่เสีย
ไม่เสียทำให้น้ำยางออกดีด้วยไม้ไผ่เนี่ยนะเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะมีน้ำออก
จากใบ
เหมือนฝนตกเลยเหมือนฝนตกเลยลงมาจากใบนะฮะ ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปักมานั่งดูใต้ข้างล่างเนี่ย
ใบไผ่มันขับน้ำมาตอน
แล้วก็ใบไผ่มันขับน้ำ
น้ำแล้วไปคายน้ำเนาะ
ครับ แล้วก็ใบของมันเนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยฮะเป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งเลย เนี่ย แล้วหนอหนออะไรก็ได้กินด้วยมีอาหารตลอดทั้งปี
บ้านผมจะใช้พอมันรกนี้สารเคมี
สารเคมีหมด เออ เราก็ทำลายระบบหมดเลยนะกับเอาไปเดินดูครับลูกลูกก็สุกแล้วช่วงนี้
หายากมากมะปริง
อ่า
มีแต่มะยง
นี่ไงลูก
อ่า
ชิดมะปรางเนาะ
นี่ลูกลูกมะปิงมะ
อ่า ลูกมะปิง
มันกินได้ไหมครับ
เนี่ย
กินได้ฮะกินได้ หวานด้วย
ผมยังไม่เห็นเลยลุงตาม
นี่นะ ข้างบนเยอะแยะ
เอากินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยกินออกกล้อง
กินโชว์หน่อย
เอากินกินออกโชว์หน่อยแล้ว
อ่า
เอาพี่ๆหน่อย
เนี่ย
อืมหวานไหม
เนี่ย
โอ้หวานเนาะโอ้
อืมเขาท่า
ทางนู้นไม่มีอ่ะมะปิง มีไหม
เอ่อ
มันคล้ายๆมายมชิดอะนะ
มีมะปรางครับ
มะปรางโอ้มายงชิด
รสชาติเดียวกันกับมะปรางเนี่ย
ก็
ถนนใต้
เนี่ยเนี่ย เวลามันออกลูกเต็มหมดตั้งต้นเลย จะประดะ ปลูกได้ครับใช้เมล็ดปลูก ใช้เมล็ดปลูก ครับผมใช้เมล็ดพวกนี้ ปี